ตามมาต่อในชั้นกรองข่าวช่วงที่ 3 นะคะ ปกใหญ่ของเราวันนี้สืบทอด 2 ปีนะคะ อยู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
ครับ
ส่วนปกช่วงนี้มาก่อนเลย
สืบทอดอะไรทอดอะไรสืบทอดอำนาจ
ทอดไข่เหรอ <laughs>
<laughs> ไข่เจียวหรือไข่ดาว
อีกปกหนึ่งวันนี้ช่วงนี้แหละ3มิตร4กระทรวงนะคะ
นะ แฟนรายการบอกว่าชอบเหลือเกินนะฮะป้ายนี้ขึ้นให้ดูอีกทีหนึ่งฮะ
ค่ะ โอ
เนี่ย
้
ค่าป้ายโคตรแพงค่าแรง300ทีมงานฮะ
ค่ะค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมนี่ชอบเหลือเกินเนี่ย
ค่ะ
ป้ายนี้เอาขึ้นให้ดูอีกทีหนึ่งหน่อย <laughs>
นะนี่ไง
นี่ฮะ
ค่าป้ายโคตรแพงค่าแรง 300
ใครเห็นใครอ่านแล้วไม่ขำเนี่ยนะผมก็ว่าต้องไปหาหมอแล้วแหละฮะ
ค่ะค่ะ
ท่านต้องผิดปกติแล้วแหละนะครับ อ่ะส่งไปกระทรวงหูกวางกันหน่อยนะ คมนาคมนะครับมา ลุงป้อมไปไหนวันนี้ ลุงป้อมแห่งพลังประชารัฐไปไหน
ลุงป้อมไม่ได้ไปไหนนะ
ลุงป้อมอยู่ที่บ้านป่ารอยต่อ
ลุงป้อม
เมื่อเช้านี้
นิ่งสยบความเคลื่อนไหว
นะฮะ มีการประชุ
ค่ะ
มคณะกรรมการอนุรักษ์และจัดการช้างโอ้ ไม่ธรรมดานะลุงป้อมนะ แต่ว่ากระทรวงหลักที่เขารับผิดชอบก็คือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะ
นี่ไงคุณ
คุณท็อปวราวุฒิศิลปอาชานี่นี่ปลัด
ค่ะ
ตุ๋ม
ดูไม่ทันไหน
ปลัดตุ๋ม นะฮะ ปลัดตุ๋มเนี่ยเพิ่ง ขึ้นมาจากกรมอุทยาน กรมเนี่ยฮะกรม
กรมชลประทานคนไหน
ไม่ กรมอุทยานที่
อุทยานที่โดน
ใช่เนี่ยอุทยาน5 ล้านไง
อ้าวเหรอ
นั่นแหละฮะขึ้นมาเป็นปลัด นะฮะ แล้วพี่นั่นแกก็ขึ้นมาเป็นแกก็มาเป็นอธิบดีต่อไง
อ๋อ
ใช่ฮะ
อ๋อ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 
อ๋อนี่เข้าใจใช่ไหมฮะนี่
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วค่ะ
<laughs> หลังจากนั้นตกบ่ายก็มี การแอบนะเพราะว่า
หืม
คือเดี๋ยวนี้ เวลาจะ ประชุมพรรคเนี่ยในเวลาราชการประชุมไม่ได้นะ
อ๋อค่ะ
ใช่ไหม
ใช่สิคะ
ประชุมไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็หลังเลิกงานกี่โมงฮะเลิกงานราชการ
4 โมงเย็น4 โมงเย็นเนี่ยเลิกแล้วเลิกแล้วตอนนั้น
เนี่ยฮะ เลิกแล้ว4 โมงนะ4โมงเมื่อประมาณสัก4โมงก็เริ่มประชุมแล้วประชุมกับแกนนำ
ค่ะ อ่า
พรรคนะฮะ เรื่องที่จะหารือกันก็คือ เรื่องของ การจัดงาน หาทุน
หึ
น่าสงสารมากนะ
โต๊ะจีนเหรอคะ
ใช่ฮะ
อ๋อเหรอ
น่าสงสารมากเลยคงไม่ใช่โต๊ะช้างหรอมั้งฮะนะฮะ คือน่าสงสารมากเลยลุงป้อม
หึ
ประชุมจัดงานหาทุน ในขณะที่ ลุงตู่น้องรักเนี่ยน้องเลิฟนะฮะ
ค่ะ
โอ้โห ทุนทะลักเลยแต่ว่าลุงป้อมต้องมาจัดงานโต๊ะจีนว่าจะจัดกี่โต๊ะดี
โอ้
แต่ไม่รู้เป็นอะไรนะเพราะว่าลุงป้อมกับลุงตู่ทำไมถึงชอบศูนย์สิริกิติ์เหลือเกิน
หึ
ของใครฮะน้องมิวครับขอถามหน่อยศูนย์สิริกิติ์มันของใคร
ของใครล่ะ
ฮะ ลุงตู่ก็ศูนย์สิริกิติ์นี่ลุงป้อมจะ จัดงานเนี่ยเลื่อนมาหลายครั้งแล้วนะ งานหาทุนเข้าพรรคเนี่ยวัน ตอนนี้เลื่อนมาเป็นวันที่30เดี๋ยววันนี้ต้องเคาะอีกทีหนึ่งว่าตกลง30ยังจะเอาอยู่หรือเปล่า30มกราคม
เวลาพี่เบิ้มถามมาของใครอ่ะคดีการเมืองเคลียร์ง่ายกว่าคดีกับเอกชนนะ
ใช่ไหมฮะ มันฟ้องพันล้านใช่ไหม
ใช่
นักข่าวพันล้านนะฮะ
เรียกเยอะนะ
ก็ลุงป้อมก็จะจัดที่ศูนย์สิริกิติ์อีก
ค่ะ
ถึงบอกว่าเนี่ยมันได้ฟรีเหรอ
ค่ะ
ฮะเขาไม่เอาตังค์เหรอฮะ
อืม
ทำไมถึงชอบเหลือเกินศูนย์สิริกิติ์
อาจจะสะดวกไงคะสะดวก
ก็ประชุมพรรคร่วมก็ไปประชุมที่สนามกอล์ฟราชพฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เอาตังค์เหรอฮะ
อา
ทำไมถึงชอบจัง
สะดวกไงทำใหม่เสร็จโอ้โฮห้องก็หรูหรามันกว้างค่ะ
เหรอ
ค่ะ
หาเรื่องอีกแล้ว
อืม <chuckles>
เดี๋ยวต้องรอดูนะฮะว่าจะเคาะวันที่30หรือเปล่า
ค่ะ
ต้องพันล้านนะครับน้องมิว
พันล้านพอเหรอคะ
ฮะ
พอเหรอพันล้าน
พันล้านเนี่ยหมายถึงว่าที่จะต้องแจ้งกกต.
อ๋อ
นะฮะไอ้ที่
ก็นั่นแหละ
มันมีรายรับรายจ่ายถูกต้องใช่ไหมฮะว่าจัดงานหาทุน
อา อา
โต๊ะละ100 ล้าน100 ล้าน100 ล้าน
ค่ะ
นะฮะจัดแค่10โต๊ะก็พอโต๊ะจีนนะฮะก็ได้พันล้านแล้วไม่ต้องจัดเยอะไม่ต้องเอาคนมายั่วเยี่ยคนเป็นหมื่นเป็นแสนไม่ฮะ
อาค่ะ ค่ะ
เอาแต่หัวกะทิมาเลยนะฮะก็ซื้อไปเลยนะโต๊ะเก้าอี้เท่าไหร่โต๊ะจีนมี1โต๊ะมี
อืม มี 8ถึง10 ที่นั่งแล้วแต่โต๊ะ
10 ที่นั่ง 10 ใช่ไหมฮะ
8ถึง10
10ก็คนละ10 ล้าน
อืม
ก็โต๊ะหนึ่งก็100 ล้าน
ค่ะค่ะ
นะฮะเอาพันล้านก็10โต๊ะ
ค่ะ
10โต๊ะแค่นั้นก็พอนะฮะนั่งห่างๆกัน
ค่ะ
เข้าใกล้กันนะ <laughs> ของพลังประชารัฐ